สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็พบกับช่องPABALOYอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ เราจะมารีวิวเทียนหอมนั่นเองนะคะ ทุกคนก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผักบุ้งก่อนนะคะ ปกติแล้วเราก็ต้องมีเกี่ยวกับภาษาจีนใช่ไหมคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนคำว่าเทียนหอมในภาษาจีนนั่นเองค่ะ 香味蜡烛นะคะ ก็แปลว่าเทียนหอมนะคะทุกคน เวลาที่เพื่อนๆอยากจะ search หาเทียนหอมจากเว็บที่ประเทศจีนเนี่ยก็ลองใช้คำนี้ไปได้นะคะ เดี๋ยวจะลองพิมพ์มาให้ข้างล่างนะคะเพื่อนๆ แล้วก็วันนี้นะคะ topic ของเราอย่างที่เราบอกไปนะคะ ก็คือเป็นการรีวิวเทียนหอมใช่ไหมคะ วันนี้เราก็มีร้านหนึ่งร้านในดวงใจค่ะ ที่เราอยากจะมารีวิวให้เพื่อนๆฟังก็คือร้าน klinfoong นั่นเองค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะแปะ IG ไว้ให้เพื่อนๆดูนะคะ คือสไตล์การถ่ายรูปของร้าน klinfoong เนี่ยเขาก็แบบมินิมอลมากๆเพื่อนๆ คือเข้าไปดูแล้วรู้สึกว่ามันอบอุ่น เหมือนเห็นการตั้งใจทำงานของเขาด้วยค่ะ คือแบบว่าการถ่ายรูปอย่างเงี้ยก็คือคุมโทนด้วย แล้วก็เป็นภาพที่สวยมากๆ ซึ่งที่เราชอบร้าน klinfoong นะคะ คือเขาเนี่ยใช้ soy wax หรือว่าเป็นไขถั่วเหลืองที่ผลิตจากถั่วเหลืองธรรมชาตินะคะ มาทำเป็นเทียนหอมนะคะเพื่อนๆ ซึ่งเจ้า soy wax เนี่ยมันก็จะไม่มีสารพิษ แล้วก็เป็นมิตรต่อคนที่แพ้ง่ายด้วยค่ะ และสำหรับจุดเด่นของ klinfoong เนี่ยที่เราชอบมากๆก็คือเป็นไส้ไม้ของเขานะคะ เวลาจุดเนี่ยมันก็จะมีเสียงแบบเปาะแปะเปาะแปะอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ เราก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายคำนี้ว่าไง แต่ว่าเพื่อนๆต้องลองอ่ะ คือแบบว่าสมมุติว่าเราอยู่ในที่เงียบๆเงี้ย พอเราจุดขึ้นมาใช่ไหมมันก็จะมีเสียงแบบปึ้ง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 ขึ้นมานะคะเพื่อนๆ ใครที่ชอบ ASMR นะคะ ก็ลองไปทำได้นะคะเพื่อนๆ มันแบบฟังสบายเลยแหละ แล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของกลิ่นเขานะคะ ตอนนี้นะคะร้าน klinfoong เนี่ยเขาก็มีกลิ่นเทียนหอมเป็นจำนวนทั้งหมด 11 กลิ่นแล้วค่ะเพื่อนๆ ซึ่งมันเยอะมากนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะแปะกลิ่นทั้งหมดไว้ให้ดูนะคะ ว่าของเขาเนี่ยมีกลิ่นอะไรบ้าง เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้หรือจะเข้าไปดูใน IG klinfoong Official เลยก็ได้นะคะเพื่อนๆ และขนาดเทียนเนี่ยก็จะมี 2 ขนาดด้วยกันนะคะ ขนาดแรกนะคะก็จะเป็นขนาด 120 กรัมค่ะ จะอยู่ที่ 350 บาทนะคะเพื่อนๆ ส่วนขนาดที่2เนี่ยก็จะอยู่ที่ 225 กรัม ราคาก็จะอยู่ที่ 570 บาทนะคะ เพื่อนๆ แต่จะบอกว่ามันคุ้มมากๆ คือกลิ่นมันอยู่นานด้วย ใช้ทนด้วย และแถมถ้วยของเขาเนี่ยที่เขามาทำเป็นเทียนหอมอะทำจากดินเผาค่ะ แล้วถ้าเมื่อใช้หมดแล้วเนี่ยเราก็สามารถเอาถ้วยเนี่ยไป reuse ใช้กับอย่างอื่นได้ด้วย เก๋ปะล่ะของเราก็เคยแบบว่าเอามาปลูกต้นไม้ได้แบบต้นมินิมอลอะไรเงี้ยก็น่ารักดี ซึ่งล่าสุดนะคะ คือทาง klinfoong เนี่ยเขาก็ได้ทำเป็นเซตของขวัญปีใหม่แล้วก็เซตวันคริสต์มาสนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวบุ้งจะมารีวิวให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง
หน้าตาของกล่องเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ ข้างหน้าก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ klinfoong นะคะ และด้านข้างเนี่ยก็จะมี QR code และคำอธิบายต่างๆ นานารวมไปถึงช่องทางการติดต่อด้วยค่ะ มาดูข้างในกันค่ะว่าจะเป็นยังไงบ้าง เมื่อเปิดเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะเจอคำอธิบายของ klinfoong นะคะ เขาก็จะแปะไว้แบบนี้เลยค่ะ เพื่อที่จะให้เราเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ และเขาก็มีสูตรการดูแลตัวเองด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะเข้าไปดูข้างในกันเลย เราจะเริ่มแกะให้เพื่อนๆดูกันแล้วว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง คือน่ารักมากๆเลยทุกคน คือแบบการแพ็คอะไรของเขาก็คือเรียบร้อยมาก และด้านในนะคะก็จะมีการ์ดนะคะว่ากลิ่นของเราอ่ะมันคือกลิ่นอะไร อย่างของเราก็คือเป็นกลิ่นทีเชิ้ตนะคะ และต่อไปก็จะเป็นการ์ดวันคริสต์มาสนั่นเอง ซึ่งเป็นน้องหมาน่ารักมากๆ แล้วก็มีคำอวยพรนะคะจาก klinfoong ต่อไปเป็นแท่นไม้สำหรับวางเทียนนะคะ เมื่อจุดแล้วเนี่ยก็สามารถวางลงไปได้เลย เราจะไปดูชิ้นต่อไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ในถุงสีขาวก็จะเป็นกรรไกรเล็มไส้เทียน แล้วก็ที่ดับเทียน klinfoong นะคะ และต่อไปก็จะเป็นตัวเอกของเราแล้วนะคะ เราจะมาเปิดดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ว้าว ตื่นเต้น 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 แบบคริสต์มาสมากๆทุกคน คือเป็นถุงสีเขียวอะ แทนแทน เอายังไม่ใช่นะคะทุกคน ก็จะเป็นตัวเทียนละค่ะ แต่ว่าเขาก็จะห่อมาอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็จะมีคำเตือนด้วยค่ะ ขั้นตอนนี้ขออนุญาตกอให้เร็วขึ้นนิดนึงนะคะ เพราะว่าการแกะของเรานี่ก็ประนีประนอมมากๆเลยค่ะ ตัวเอกของเรามาแล้วค่ะทุกคน เรากำลังจะได้เห็นเทียนแล้ว มาแล้วค่ะ ตัวเอกของเราก็คือตัวเทียน klinfoong นั่นเอง
ก็สำหรับคลิปนะคะ ก็จะมีการรีวิวอยู่เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆลองซื้อมาดมนะคะ หรือว่าซื้อมาจุดในบ้านของตัวเอง หรือว่าจะเป็นคอนโดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้เหมือนกัน แบบอยากให้เพื่อนๆรู้ว่าแบบกลิ่นมันหอมมากจริงๆ คือแบบถ้าซื้อครั้งแรกแล้วต้องมีครั้งต่อไป วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe PABALOY ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันโอกาสหน้าค่ะ